สวัสดีครับวันนี้ผมจะพามาเบิ่งสวนผักหวานป่านะครับเนาะจากบ้านผาชันจังหวัดอุบลราชธานีครับ มีแบบปลูกแบบต้นตอนครับ แล้วก็ปลูกด้วยถุงเพาะชำแล้วก็ปลูกด้วยเมล็ดนะครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ อ่าไปต้นนี้ก่อนเนาะ ต้นนี้ ก็ปลูกด้วยต้นตอนนะครับเนาะต้นนี้ปีกว่าแล้วครับ ประมาณปีสามเดือนได้ ไม้พี่เลี้ยงก็เป็นต้นชะอมนะครับเนาะต้นมะขามปลูกเป็นหมู่มันนะครับ เป็นโฮมเป็นหล่มเงา ก็ถือว่า โอเคนะครับ สูงเลยหัวเข่าไปนิดนึง อันนี้ก็ปลูกด้วยต้นตอนคือกันครับ รุ่นเดียวกันครับ ปีกว่าครับ ประมาณปีสามเดือน ไม้พี่เลี้ยงก็เป็นต้นแค่นะครับเนาะต้นต้นนี้เป็นต้นแค่ต้นใหญ่ ต้นผักหวานก็สูง เกือบท่วมหัวนะครับต้นผักหวาน อันนี้ปลูกด้วยต้นตอน อันนี้ก็ปลูกด้วยต้นตอนคือกันครับตัวนี้ แผ่กิ่งสาขางามครับตัวนี้ ใบ หลายใบดก อันนี้ก็ปลูกด้วยต้นตอนคือกันครับปลูกพร้อมกันครับ ประมาณปีกว่าคือกัน ตอนไว้แล้วก็เอามาปลูกนะครับ ต้นนี้ก็สูงครับก็เกือบ เกือบถึงหัวแล้วครับ ต้นตอนที่ตอนไว้ครับ จะมีอีกต้นหนึ่งครับต้นหนึ่ง อันนี้ก็ปลูกด้วยต้นตอนคือกันครับ สูง เลื่อยหัวเลยครับต้นนี้ ปลูกด้วยต้นตอนนะครับปีกว่า ไม้พี่เลี้ยงก็เป็นชะอมคือกันครับ นี่ก็เป็นต้นตอนครับต้นตอนอันนี้ก็ท่วมหัวคือกัน ปีกว่าปลูกรุ่นเดียวกันครับต้นนี้ ต้นนี้ก็ท่วมหัวครับต้นนี้ ปลูกด้วยต้นตอนคือกัน ต้นใหญ่ครับปีกว่าครับใบส่ำนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วครับ ผักหวานป่า ปลูกไว้เนาะ ส่วนดินที่ปลูกนะครับเป็นดินร่วนปนทรายนะครับส่วนมากดินก็บ่ค่อยดีปานใด ก็ถือว่าปลูกผักหวานได้ผลส่ำนี้ก็ถือว่าเป็นที่น่าพอใจนะครับเนาะ อ่าต่อไปเป็นผักหวานที่ปลูกด้วยถุงเพาะชำนะครับ ที่เอาเมล็ดเอาไปเพาะในถุงแล้วก็ พอมันใหญ่ได้ระยะหนึ่งแล้วก็เอามาลงหลุมเนาะครับเนาะ อันนี้ก็ ปลูก พร้อมกันนะครับกับต้นตอน อันนี้ก็ปีกว่าคือกัน แต่ว่ามันต้นน้อยเนาะบ่คือต้นตอนมันก็เลยใหญ่ใหญ่ช้านะครับ ได้ส่ำนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ ปีกว่า ต้นพี่เลี้ยงก็ เป็นต้นแค่ครับต้นแค่ ต่อไป ต้นนี้ก็ปลูกด้วยถุงเพาะชำคือกันครับ ปีกว่าคือกัน ปีกว่าปีสามเดือนเนาะ ประมาณปีสามเดือนนี่แหละ ไม้พี่เลี้ยงก็เป็นต้นแค่ครับ นี่ครับต้นแค่ ผักหวานก็ถือว่าโอเคครับ งามดีอยู่ต้นนี้ ปลูกด้วยถุงเพาะชำ มาเบิ่งต้นนี้ ต้นนี้ก็ปลูกพร้อมกันครับต้น ปีกว่าคือกัน แต่ว่าบ่ทันได้ใหญ่ สงสัยไม้พี่เลี้ยงตายนะครับ อันนี้เป็นต้นแค่เนาะ ต้นแค่ต้นนี้แห้งหมดแล้วตายแล้วครับต้นนี้ ก็เลยปลูกไอ้ต้นชะอมนะครับ ต้นมะขาแทนนะครับ เพื่อให้มันเป็นหมู่เนาะ อาจจะแม่นไม้พี่เลี้ยงตายแล้วครับ ผักหวานมันก็เลยบ่ใหญ่ บ่มีร่มเงา ต้นแค่นี่ก็ตายโดนแล้วครับ เพิ่งเพิ่งเอาต้นชะอมมาปลูกแทน อันนี้ก็ปลูกด้วย ถุงเพาะชำคือกันครับอันนี้ พอเมล็ดใส่ถุงแล้วก็เอามาลงหลุมเนาะ เวลามันใหญ่ ก็ถือว่า โอเคครับต้นงามอยู่ ไม้พี่เลี้ยงเป็นต้นชะอมนะครับ ครับต้นมะขามบ้านเฮาเนาะ นะครับก็ถือว่าถือว่าโอเคต้นนี้ก็สูง สูงเกือบ เกือบถึงหัวนะครับตัวเนี้ย ปลูก หลายอย่างครับสวนมีมะนาวแซม ปลูกมะนาวแช่ปลูกมะนาวแซมปลูก ชะอมมีมะนาว มีบักหุ่งครับบักหุ่งก็มี แล้วก็ต้นมะขามนะครับปลูกในร่ม แซมได้หมดนะครับ มะนาวก็ออกหมากแล้วเนาะกำลังกำลังจีหมากนะครับ ปลูกหลายอย่างครับ มีมะนาวมีต้นกล้วยครับก็มี มีขิงข่าตะไคร้ครับมีหมดปลูกร่วมปลูกร่วมกันนะครับ มะนาวก็เริ่มหมากแล้วครับมะนาว อันนี้ก็ง่ายๆแล้วเนาะอันนี้ อืม เดี๋ยวเราเก็บขายได้แล้ว ที่เอาแยงเขียวที่อ้อมไว้นะครับก็มีแต่ผักหวานนะครับปลูกผักหวานปลูกผักหวาน ควบนะครับปลูกผักหวานรวมๆผสมผสานกันไปครับ ต้นไม้หลายๆอย่างนะครับเนาะมันสามารถปลูกรวมกันได้เนาะ อ่าต่อไปมาเบิ่ง ผักหวานที่ปลูกด้วยเมล็ดนะครับที่เอาเมล็ดลงหลุมเลยครับ อ่าเดี๋ยวมาเบิ่งกัน อันนี้ผมเพิ่งเอาลงหลุมนะครับเพิ่งเพิ่งปลูกนะครับเพิ่งได้หกเดือน ก็ หกเจ็ดเดือนเนี่ยแหละครับประมาณนี้แหละ เพราะว่าเพิ่งปลูกไปล่าสุดนะครับปลูกที่หลังไอ้โดยถุงเพาะชำกับต้นตอนนะครับ อันนี้ปลูกที่หลังหมูเลย อ่า อันนี้ประมาณหกเดือนเจ็ดเดือนเนาะครับเนาะตัวเนี้ย ไม้พี่เลี้ยงก็เป็นต้นผักคะครับต้นชะอม ถือว่าโอเคนะครับ มาเบิ่งดินนี่ รูปนี้โอ้ ถือว่าโอเคอยู่ <coughs> ถือว่าใช้ได้ครับประมาณ ต้นนี้ก็ เกิดหลายต้นอยู่ ผ้าสแลมสีเขียวนี่อ้อมไว้ก็มันก็ดีหลายอย่างนะครับ นอกจากบังแดด ให้ต้นผักขานำเพราะว่าต้นน้อยๆมันต้องการแบบร่มเงานะครับ อีกอย่างหนึ่งก็กันพวกไก่พวกหยังมาเขี่ยมาหยังแหน่ ผมก็เลยเอาสแลมมาครอบไว้ นี่ครับ ไม้พี่เลี้ยงส่วนมากผมก็ปลูกเป็นต้นชะอมนะครับเนาะ อันนี้หกหกเจ็ดเดือนเองครับผักหวานที่ปลูกไว้ นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ เกิดหลายครับว่าลงหลายเม็ดเนาะผมก็ย้านมันตาย ก็เลยลงลงเพื่อไว้เพื่อว่ามันตายเอาไว้มามันก็เกิดเกือบหมดทุกต้นนะครับ ต้นนี้ก็มีหนึ่งสองหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้า <laughs> เกือบสิบต้นนะครับในหลุมเดียว ก็บ่เป็นหยังครับให้มันเกิดไปโลด มันขึ้นมาก็มีหลายต้นก็ดีคือกัน อ่านี่ก็ปลูกด้วยเมล็ดนะครับปลูกด้วยเมล็ด ก็ถือว่า โอเคครับถือว่าใช้ได้เนาะ ส่วนผักหวานป่าเพิ่งเริ่มปลูกได้บ่โดนนะครับ ผมก็เพิ่งเริ่มเริ่มปลูกคือกัน ปลูกไว้หลายอย่างครับ มีบักฮุ่งบักฮุ่งแล้วหน่วยใหญ่งามดี มีกล้วยมีต้นแคมีต้นมะขามครับ ข้าง ที่เอาสแลมอ้อมอ้อมไว้นะครับมีแต่ผักหวานที่ปลูกด้วยเมล็ดนะครับ ฝั่งทางนี้ แม่นหมดแล้วครับ ฝั่งทางพู้นก็สิเป็นสวนบักนาวเนาะแซมกับผักหวาน นะครับ มีมะเขือก็มีครับแม่เลาเก็บมะเขือ เขือก็ปลูกแซมกันไป ปลูกได้หลายอย่างครับ ผักคะก็สูงล่ะแม่ก็ตัดผักคะ ที่กินได้ <laughs> สามารถปลูกได้หลายหลายอย่างนะครับ ผักคือพืชผักสวนครัวก็ปลูกแซมกันไป บ่มีปัญหาครับ เอ่อ ผักหวานป่าที่ปลูกด้วยเมล็ดก็ถือว่าโอเคนะครับแต่อยู่ในระดับหนึ่งเนาะ ก็ดินมันบ่ค่อยดีนะครับอย่างที่เห็นนี่แหละ ส่วนมากสิเป็นดินล้วนปนทรายเนาะ ทรายสิหลายมากกว่าครับ ดิน ผมก็ เอาฝุ่นเอาหยังมาใส่นี่แหละครับ ปรับให้ดินมัน โอเคเนาะ เพราะว่าดินมันก็บ่งาม มันต้องต้อง ใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่นแหน่ ที่ผมใส่ก็สิเป็นปุ๋ยคอกนะครับ ปุ๋ยคอก ปุ๋ยก็เป็นขี้งัว ปุ๋ยขี้ควายนะครับที่ใส่ สิบ่ได้ใช้สารเคมีเลยครับ ปลูก ปลูกนี่เป็นแบบปลอดสารพิษเลยนะครับ บักนาวคือกันครับ บักนาวที่ปลูกไว้ก็ ก็ปลูกแบบธรรมชาตินะครับ ปลูกแบบใส่จุลินทรีย์เนาะ ใส่ปุ๋ยขี้งัว ปุ๋ยขี้ควายนะครับ ก็ถือว่า เราเฮ็ดกินเองหรือว่าถ้ามันหลายก็ขายนำ ก็ปลอดภัยทั้งคนขาย ปลอดภัยทั้งคนกินนะครับเนาะ มันก็ดี เพราะว่าผักหวานป่านี่มัน มันบ่มักไอ้พวกสารเคมีเนาะครับเนาะ ผักหวานป่าเนี่ย มันมักแบบธรรมชาติ ธรรมชาติ บ่ต้องไปใช้สารอิหยังเลยครับผักหวาน บ่ต้องไปใส่ปุ๋ยเคมี ใส่ปุ๋ยคอกนี่นะครับ แต่บ่มีปุ๋ยคอกก็ใบไม้ใบตอกนะครับ พวกหญ้าแห้งใบไม้แห้งนะครับ สามารถใส่ได้นะครับ ส่วนมากผมก็สิใช้แนวนั้นล่ะครับ ใส่ขี้งัวแหน่นี่เป็นบักนาวนี่ก็ เอา ขี้รอกขี้เลื่อยนะครับ ใบหมอกใบไม้ใบหญ้ามากลบ แม่เพิ่นก็อยู่เพิ่นก็เฮ็ด แต่ว่าผมก็ไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพเนาะ แม่เพิ่นก็ดูแล นี่นะครับ ต้นบักนาวก็ นี่ก็ใส่แต่หญ้าใส่แต่หยังมากลบไว้ ฝุ่นปุ๋ยนั่นแหละครับ บ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีเลย ปลูกแบบธรรมชาติ ธรรมชาติ บักนาวก็ดี ปลูกหลายอย่างครับ นี่ก็มี ผักชีเนาะ ผักชีก็ปลูก นี่ก็เป็นผักกาดนะครับ ปลูกในสวนเดียวกันนี่แหละครับ
เดี๋ยวเอามาจอดบ่บุง
อะ บ่แม่ ผักกาดครับ ปลูกในสวน โอ้ ผักกาดงาม อันนี้ก็ใส่ปุ๋ย ปุ๋ยคอกนะครับ ปุ๋ย คอกขี้งัวขี้ควายบ้านเรานี่แหละ ประมาณนี้ก็เป็น นานผักนะครับ มีผักบัวหัวหอมหลายอย่างครับ ปลูกกินเองครับ ปลูกกินเอง อันนี้มะเขือ เขือก็ หน่วยใหญ่ครับ มะเขือครับ ปลูกหลายอย่างครับ ข้างรั้วนี่ก็ เป็นบักบวบนะครับ ปลูกไว้ เนี่ย บักบวบ กำลังใหญ่ครับ กำลังงามเลย ข้างรั้วเพิ่นก็ปลูกบักบวบไว้ครับ แม่เพิ่น ขยันเนาะ ผมก็ โดนๆจั่งได้มาจากกรุงเทพก็ เอาฝุ่นเอาหยังมาใส่มาพรวนดิน นี่ก็ บักนาวนะครับ ถือว่าโอเคนะครับแต่ถ้าอยากปลูกแบบธรรมชาติถ้าได้แบบนี้ก็ ถือว่าภูมิใจแล้วครับ อ่านี่ก็ ผักหวานป่าที่ปลูกด้วยเมล็ดนะครับ อันนี้ก็ตอนนะครับ ผมผมตอนไว้ว่าสิเอาไปปลูกแซมต้นใดมันบ่มีต้นชะอมนะครับเอาไปปลูกแซมกับ ต้นผักหวานนะครับ อ่าต้นใดแบบว่ามันบ่มีต้นพืชพี่เลี้ยงนะครับก็สิตัดเอาต้นที่ตอนไว้ไปปลูก เพราะมันก็มีหลายต้นอยู่เนาะที่มัน <laughs> บ่มีพืชพี่เลี้ยง มันตายครับผมเอาต้นแคไปปลูกเป็นพืชพี่เลี้ยงแล้วมันมันตาย ก็เลยตอนเอาต้นชะอมนี่นะครับทนดี ตายยาก ปลูกทีเดียวเป็นแล้วจบเลย นี่ก็มะนาวครับมะนาว มะนาวปลอดสารพิษเฮาลูก บักใหญ่เลยครับลูกมัน กำปั้นก็ โอ้ใหญ่เกือบเกือบ ส่ำกำปั้นแล้วครับมะนาวหน่วยใหญ่ขนาด ที่ปลูกไว้ก็หลายพันนะครับมะนาวมีมะนาวไร้เมล็ด ที่เขาปลูกเอ่อ ไปขายตามโรงแรมนะครับที่เขาผสมกับเหล้านะครับ ผสมเหล้าผสมหยังพวกบาร์เทนเดอร์พวกหยังนะครับ ต้นนี้ก็เป็นต้นเสี้ยนนะครับต้นเสี้ยน ต้นเสี้ยนที่เขาเต่าเอ่อตัดเอา เปลือกมันไปเคี่ยวกับหมากนะครับนี่ละต้นนี้ละ ที่ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่น เอาไป เอ่อ ไปยำไปเคี่ยวนะครับเนาะ เคี่ยวหมากเคี่ยวหยังเพิ่นนั่นแหละก็ถือว่าโอเคครับโอเค ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้แหละครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชม ขอบคุณครับสวัสดีครับ